สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะมา อ่า แกะกล่อง เลโก้จีนนะครับก็คือว่าตอนนี้ผมจะเริ่มกลับมาสะสมตัวต่อเลโก้อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่เคยสะสมไปแล้วแล้วก็ เกิดเหตุการณ์อะไรนะมันต้องขายไปทั้งชุดเลยนะครับผมมีครบเกือบทุกตัวเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็จะไล่มากลับมาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะก็เนื่องจากว่า จะจุดเริ่มต้นของผมก็คือไปดูมาเฮ้ยเลโก้มันทำลายใหม่มันทำสวยดีแล้วก็ผมก็ได้มีการ สั่งซื้ออะไรไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะตามมาอีกหนึ่งชุดแต่แต่ตัวเนี้ย ผมได้ตัวนี้มาตัวละ สิบสองบาท ได้มาสามตัวนะฮะก็จะมี Black Widow แล้วก็ Invisible Man Invisible Woman ใช่ไหมอ่า ตัวที่อยู่ใน Fantastic Four นะอันนี้จะเป็น Black Widow ตัวเก่านะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งจะเป็น Iron Man นะครับแต่ไม่รู้ว่า mark อะไรเพราะผมเห็นกล่องเขาไม่สวยเขาขายถูกๆมาผมก็เลยรีบเอามาเลยผมก็ไม่ได้ดูว่าเป็น mark อะไรแต่มันเป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ย นะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วย แนะนำช่วยบอกใต้คลิปใต้ลิงก์ทีนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว Black Widow ก่อนเลยนะกล่องก็ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็เขาขายถูกแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ภาคเก่าอ่ะภาคอ่า Avenger นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นภาคแรกหรือภาค Age of Ultron นะ ก็มันจะ ไม่สวยหน่อยเขาก็เลยขายมาถูกๆผมก็เลยซื้อมาสิบสองบาทก็ได้ตัวเลโก้มาก็ถือว่าโอเคนะกล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราจะไม่เน้นที่กล่องนะ อ่ะแกะออกมาข้างในกล่องก็จะมีแค่นี้เองนะครับไปต่อเลโก้เลยนะ นี่จะเป็น Black Widow นะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันอีกทีนึง ส่วนตัวนี้ Iron Man นะครับ ก็เป็น mark อะไรไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ สีน้ำเงินสีนี้สวยดีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Invisible Woman นะครับ อยู่ใน Fantastic Four จะมีสี่คนใช่ไหม อ่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับตัวนี้ แต่ Mister Fantastic Four ผมซื้อไปในเวอร์ชั่นไอตัวอะไรนะ ที่มันอยู่ใน Doctor Strange ภาคสองอ่ะมันจะเป็นมีหนวดมีเขานะฮะ ไม่มีรูป insert ให้ดูอ่ะแกะกล่องมาก็จะมี นี่เลยอันดับแรกจะเป็นคู่มือใช่ไหมอ่าจะมีตัวละคร ต่างๆแนะนำว่าต่อกันแบบไหนยังไงนะครับ ให้ดูแล้วก็จะมีการ์ดแถมมาอีกหนึ่งใบนะครับ จะมีบอกค่าพลังต่างๆนะครับ การวิ่งการเตะการยกน้ำหนักการ อะไรประมาณนี้ ซุปเปอร์ฮีโร่ข้างหลังจะเป็นการ์ดแบบนี้นะ ให้มากี่ใบใบเดียวใช่ไหม อ่ะในกล่องก็จะไม่มีอะไร แล้วก็จะมีอันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ Invisible Man Invisible Woman เรียกผิดเรื่อยเลย เสียดายผมไม่ได้เอากล่อง Iron Man มากล่องมันฉีกขาดไง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Invisible Woman ก่อนเลยนะฮะฉีกถุงออกมานะครับ ฉีกเลย ก็เร็วๆนี้ก็จะมีมา อีกเรื่อยๆนะฮะ ตัวละสิบสองบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ปึ๊บ เสียบขาเข้าไป อันนี้จะมีหน้าให้มาสองหน้านะครับหน้าแบบ ยิ้มนะครับหมุนอีกข้างหนึ่งปึ๊บ ยิ้มแบบอ้าปากนะครับแล้วก็ใส่ทรงผมไป ปึ๊บ เรียบร้อย หนึ่งตัว เอฟเฟกต์เขาจะให้มาก็มีตัวนี้แบบเหมือนกำลังปล่อยพลังใช่ไหม ติดเข้าไป นะมือมันต้องหมุนอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บอ่ะ มันจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หมุนเอา นะครับแล้วเขาจะมีฐานมาให้ด้วยตัวนี้ นะครับ เหมือนกำลังปล่อยพลังสักอย่างตัวนี้เขาสามารถล่องหนได้สามารถ อ่าแบบรองรับแบบคนที่จะตกลงมาจากที่สูงได้นะ หนึ่งตัวแล้ว ความสามารถของเขานะครับ ก็จะมีพลังป้องกันแบบพลัง โล่บาเรียอะไรอยู่ประมาณนี้ Invisible Woman เราจะมาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับ Black Widow ฉีกซองมาเลยเดี๋ยวนี้ไว้ไกลๆหน่อย ฉีกซอง Black Black Widow อุ๊บ ก็จะมี อะไรมาให้ เท่าไหร่นะ สามสิบสองชิ้นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่แขนก่อน ก็เหมือนกันนะครับจะมีหน้าให้มาสองหน้านะครับหน้ายิ้มกับหน้าอ้าปาก ด้านหน้าอยู่ทางนี้แล้วก็ต้องใส่แขนฝั่งนี้ ไอ้นี่จะเป็นด้านหลังใช่ไหมใส่เข้าไปปุ๊บ ซึ่งตัวละคร Black Widow มันจะไม่มี บทบาทใน เอ็ม ซี ยู แล้วใช่ไหมแต่ไม่แน่นะฮะเขามี Multiverse นะครับ อาจจะมีการกลับมาก็ได้ ใครจะไปรู้ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน แขนมันทำไมใส่ยากจัง ดันเข้าไป ได้ไหม สุดเท่านี้เหรอ จริงๆมันได้อีกนะเนี่ย อืม ดันเข้าไปได้ อืม ดันเข้าไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีทรงผม ปุ๊บ ของเขาจะมีปืนมาด้วยนะ อ๋อ เขามีมือมาให้เป็นอะไหล่ด้วยนะครับ อันนี้ โอเคอยู่ มีปืนมาปุ๊บ อันนี้น่าจะเป็นยานแหละ เขามีบอกไหม อ่ะ มีบอกนะครับ รายละเอียดการต่ออยู่ข้างหลังกล่องนะครับ เดี๋ยวลองมาต่อตามเขาเลยนะครับ ปึ๊บ อันดับแรกใส่ตรงนี้ก่อน อันดับที่สอง อันใหญ่ปุ๊บ กับอันนี้ ใส่ไว้ตรงไหน เดี๋ยวนะ จะมีฐานอยู่ อ่า นี้จะเป็นฐานนี้ใช่ไหม ปึ๊บ อันนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า มันจะเป็นประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ จะเป็นฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผงควบคุมที่อยู่ในนี้ ปึ๊บ ดันเข้าไป ปึ๊บ ก็อยู่ข้างนี้ จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้ ไว้ฝั่งนี้ ฟึบ เอาอันยาวมา อันยาวจะอยู่ข้างนี้ มือบังหมดเลย จะเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็จะมีฐาน ล้อ อ๋อ นี่จะอยู่ฝั่งนี้ โอเค จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็น ของแถมมาให้นะฮะกับตัวละคร จะเบี้ยวๆหน่อย ออกมาแนวเบี้ยวๆแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อนปึ๊บ ล้อ สี่ข้าง อ๋อต้องเอาด้านเล็กใส่ใช่ไหมอ่าโอเคผมใส่ผิดด้านปุ๊บ หยิบออกมา ด้านเล็กใส่จะเป็นล้อ แล้วก็เอาตัวนี้ประกอบไปอีกทีหนึ่ง อืมนี่เลย เป็นยานที่แถมมาด้วย เป็นไงเหมือนกันไหม เหมือนกันในกล่องไหม ตัวนี้ เหมือนกันเลยไม่รู้ยานอะไร แถมมาให้ด้วยนะ กับแบ็ควิโดว์ตัวนี้ไม่มีฐานรองมาให้นะครับ อ่ะเราก็จะได้มา สองตัวแล้วเป็นผู้หญิงทั้งสองตัวเลยใช่ไหม ตอนนี้เหลือ ไอรอนแมน นะครับไม่รู้ว่า mark อะไรเดี๋ยว ขยับพวกนี้ไปก่อน ฉีกซอง ปึ๊บ ไม่ได้เอากล่องมาไม่รู้เลยว่าเขาแถมมันให้ทั้งหมด กี่อันนะครับโอ้ตัวนี้เป็นหมวกแบบว่าเปิดไม่ได้ด้วยนะ ส่วนหน้าจะมีให้มาหน้าเดียวนะครับ อ๋อสวมแบบนี้เลยเปิดหมวกไม่ได้ตัวนี้ ไอรอนแมนตัวนี้เปิดหมวกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทำการใส่ มือลงไปก่อน มือฝั่งนี้เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่มีมืออะไรมาให้นะครับ อืมเข้าได้พอดี ฝั่งนี้ดิ อืมเข้าได้พอดีต่อไปที่แขนเลย ปึ๊บ อืมเราก็จะได้ตัวไอรอนแมนมาแล้วนะครับ สวยดีนะแต่มันเปิดหน้ากากไม่ได้ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมั่วๆไปแล้วกันนะ เพราะว่าลืมเอากล่องมาด้วยนะครับ ก็ สรุป ตอนนี้ มี ตัวละครทั้งหมดสามตัวแล้ว ตัวละสิบสองบาท เป็นสามสิบหกบาท ทั้งหมด เริ่มต้นของผม การสะสมใหม่นะฮะ ก็มีอยู่ Iron Man Invisible Woman แล้วก็ Black Widow นะฮะ เดี๋ยวตัวละครอื่นจะตามมาทีหลังครับ ก็ คอยติดตามแล้วกันว่า ตัวละครของผมจะมีตัวอะไรมาบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆเลย ตัวใหม่แน่นอนนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็น ตัวเลโก้ที่จะมาเริ่มสะสมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ได้ขายไปแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมและคลิป ของเล่นให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ของเล่นอะไร ขอให้มีความสุขในการเล่นเกม และเล่นของเล่นนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกัน คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ